ปู่ครับผมขอให้ถือลอตเตอรี่ขอให้ รวยรวยขอให้ถือลอตเตอรี่เยอะๆขอให้เซาดื้อ ขอให้ ไม่ ต้องดื้ออีกตลอดไปแล้วขอให้ทอง ขอมีทองขอมีเพชร
จะอยู่กับแม
นะครั่ บ
แม่นะ
เอา
ฉันไม่ได้ยิน
ขอให้อยู่กับแม่นะคะครับ
อ่ะนั่งลงกลับดีๆกลับดีๆ โอเค ไปไหนพี่ซัน
ไป หาแม่เอา กำลังขับลูกอยู่ตรงนี้ พูดไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวลูกชงแม่อ้วนที่สุดในโลก
สวัสดีจ้า คลิปนี้เป็นคลิปเก่าตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ กำลังจะไปส่งน้องซันเดย์ค่ะ น้องมาอยู่ด้วยช่วงปิดเทอมนะคะ ก็จะมาทางลัดนะคะ สนามชัยเขตก็จะมีป่าเยอะมากมาย แล้วก็โค้งเยอะ ก่อนจะเข้าบ้านก็มาอาบน้ำมนต์ก่อนนะคะ
มัดน้ำหนักมันไม่ได้ อันนี้แม่หอม ฮะ
เขาบอกมีเขาใส่เกลือกุ้งไว้วันไว้เกเขาลากกายนาไปเนาะ เขา แต่เขาเอาไงกันเขาก็เอิ้นกันไปเอาเขาสองตัวที่
เอามา
อมอ
เอามา
อมอเห็นแม่เป็นอมอแล้วบัดนี้
โอ้ยหนูอีนั่นสิไงท้องหนู
อมอ
อีนั่นไงท้อง
ว่ารถเบิดพุ่นแล้วจะยาวไปเรียนพุ่น
บักลา ก็ยังว่าให้อยู่บ้านกับแม่หนูก็ได้
ซันจะไปไหน
จะไปน้ำ
แม่จะไปทำงานแล้ว เดี๋ยวแม่มาหาไหมเดี๋ยวแม่มาหาไหมอย่าให้เดี๋ยวแม่มาหาไหม ระวังทางรถนะ
บ๊ายบาย